ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่จะมาเล่นสบายๆดันเหลือเงินติดตัวอยู่ 700 เกมนี้ก็เลยต้องหา passive income นะคะด้วยการปลูกต้นไม้ค่ะ แล้วก็คอยเก็บเกี่ยวเพื่อไปขายแบบนี้ ส่วนน้องเมฆของเรานะคะ ก็ยังคงทำงานพิเศษเพื่อหาเงินเข้าบ้านเหมือนกัน ให้มา practice magic นิดหน่อยนะคะ จะได้มี spell ติดตัวหน่อยนึงไง เผื่ออะไรอะไรในชีวิตมันจะได้ง่ายขึ้น ยังไงก็ขอเวทมนต์ที่มันแบบมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันหน่อย ฝึกนานเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวได้แล้ว ไหนดูซิได้อะไร Zip Zap คืออะไรอะเอาไว้แกล้งคนเหรอ คือเราเคยเล่นภาคนี้นะเว้ย เราอยากได้พวก Reparo ไม่ก็ Scabaru มากกว่า ยังเป็นยาตกอยู่พวกบินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่แพงมาก 300 กว่าเอง อ่ะเราให้พิเศษไหนมาลอง craft ซิเอาสักอันนึง แต่จริงๆมันก็มีแบบเยอะเหมือนกันนะ แล้วเราจะเลือกหินแบบไหนก็แล้วแต่เราเลยเดี๋ยวลองเอาอันนี้มาก่อน งานก็ไม่ได้โปรโมทด้วยวันนี้ แล้วก็อย่าลืมว่าเราก็จะมีต้นไม้นะคะ ที่มันขายได้ทุกวันเป็น passive income วันละ 800 กว่าบาท โกโจต้องการความสนุกมาก คืออาจจะคิดในใจว่าอีนี่มึงสร้างตัวกูขึ้นมาให้ลำบากแบบนี้ทำไมวะ อันนี้ก็จะมาเก็บอัญมณีนะคะที่ทำไว้ ชาร์จไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ใส่ gemstone หรอ แรงมากแม่ ว่าจะหารายได้อีกทางด้วยการไปคุ้ยขยะ มี offer มาให้เรานะคะ เกี่ยวกับการลงทุน ยอมรับการลงทุนไปก่อนมันจะได้เงินด้วยไง การรับ offer ครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้เราเป็นผู้มีชื่อเสียงในทันที เทศกาลเก็บเกี่ยวทีไร พวก gnome นี่ชอบมาทำให้บ้านเราพังตลอดเลย แล้วง้อยากด้วยนะ ไม่ใช่ว่าง่ายๆ จริงๆนี่โดนช็อตไปประมาณ 6 ครั้งอะถึงจะยอม forgive ให้อะแล้วก็เรียบร้อย คือก็ต้องง้อเขานิดนึงเพราะว่าเขาให้เมล็ดพันธุ์เราฟรีไงในวันนี้ ได้มาเต็มพื้นเลยเดี๋ยวจะให้น้องเมย์นะคะ ลงมาเก็บแล้วก็เปิดซองเลย เพื่อที่จะได้เอาไปปลูกต่อ เราจะได้มี passive income เพิ่มขึ้น น้องเมย์ทำดีๆ อย่าเอาแต่ทำงานจนลืมว่าเราเป็นพ่อมด เรามา practice magic สักหน่อย อยากรู้ว่ารอบนี้จะได้อะไร ขออะไรที่มันแบบเป็นประโยชน์อะ อะไรวะเนี่ย infinite นี่มันเวทเผานี่หว่า เฮ้ย เราเป็นยอดนักทำลายล้างเหรอ เนี่ยพอคลิกมันก็จะมีคำสั่งนะคะ ให้เผา เฮ้ย ได้มาอีกอันเหรอ เฮ้ย อันนี้เป็น Reparo อันนี้ดี อันนี้ดี ถ้ามีอะไรเสียเสกทีเดียวมันก็จะหายเลย แล้วพระเจ้าส่งบททดสอบมาให้กูได้เลย เริ่มเลย แล้วก็เรียบร้อย อ้าว หายเลยว่ะ เราเพิ่งมาเห็นนะคะว่าเรากดคำสั่งผิด กด cancel แล้วด้วยนะ แต่ไม่ทัน แม่งไฟก็เลยไหม้เว้ย เกิดแต่กับกู แล้วน้องเมย์ตัวทำตัวเป็นวีรบุรุษอะไรขนาดนั้นนะ ไปดับไฟข้างใน ยังดีนะไม่ตุย ได้ค่าประกันไฟไหม้มาด้วย เผาเอาประกันปะเนี่ย แต่สุดท้ายเราก็ได้ใช้เวทมนต์เรียบร้อยนะคะ มาเก็บ passive income ของเราต่อ การเป็นอยู่ค่อนข้างจะดีขึ้น เดี๋ยวเราไปฝึกเวทมนต์ที่เมืองเวทมนต์กันหน่อย เราก็จะให้โกโจนะคะมาหาหนังสืออะ Search for Tom อะในช่วงชั้นหนังสือมันก็จะมีเวทมนต์แบบฟรีนะคะ สามารถให้เราอ่านได้ตามชั้นหนังสือนี้เลย น้องเมย์เขาก็มี professor ส่วนตัวแล้วนะคะ นี่เขาพยายามแบบไปสร้างความสัมพันธ์เนาะแล้วก็ให้ professor คนเนี้ยที่เขาเป็นปรมาจารย์เนี่ยมาฝึกเวทมนต์ให้ นี่โกโจก็มีเหมือนกัน ตอนนี้โกโจได้เวท Reparo กับ Scabaru มาแล้วนะคะ กลับมาที่ map แล้วตอนนี้เงินครัวเรือนเราก็มีประมาณนึงนะ เลยคิดว่าจะมาปรับสภาพความเป็นอยู่สักหน่อย เริ่มจากเตียงนอน ขออันที่นอนสบายๆ แล้วก็ energy ขึ้นเร็ว เป็นเตียงคู่ก็ดี ให้นอนทั้งคู่ได้แล้วตอนนี้ เพราะว่าความสัมพันธ์ของสองคนก็จะสนิทกันในระดับหนึ่งนะคะ เราไม่ได้เล่นเป็น role คู่รักนะคะ อันนี้เล่นเป็น feel แบบอาจารย์ลูกศิษย์ โอเค เดี๋ยวค่อยแยกห้องนอนกันทีหลัง ถึงเวลาแล้วที่โต๊ะ craft gemstone ของเรานะคะ จะได้เฉิดฉาย เดี๋ยวจะให้โกโจเนี่ยมาลองทำสักอันหนึ่งก่อน เราก็เลือกเป็นแหวนมานะคะ มือใหม่อ่ะ ก็จะมีแบบตัดนิ้วตัวเอง ทุบนิ้วตัวเองบ้าง นิดๆหน่อยๆ ส่วนแสงจันทร์นะคะ เราก็จะไปสร้างดาดฟ้าไว้ด้านบนค่ะ เอามาวางไว้ข้างบนเลย อาบให้เต็มที่ ก็จะมีอันที่วางไม่ได้นะคะ เพราะมันไม่มี gemstone เดี๋ยวลองมาวางอันนึงก่อน ขึ้นยากลงยากนิดนึง คือเตรียมโต๊ะขายแล้วอะเล่นคู่นี้คือใช้แพ็คเสริมเปลืองมาก เฮ้ย เราอันนี้อะไร 2,000 เฮ้ย น้องเมย์นะคะ ที่ไปทำอาชีพบาริสต้าได้เลื่อนขั้นนะคะ ได้มาถึง 2,000 งั้นเราจะเริ่ม 10 table ได้ยังอะจะได้ start yard ขายดูนะคะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ เก็งกำไรไป 300% แล้วก็เริ่มเลย คนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ยังไม่ค่อยมีคนซื้อเลยอะคือรอนานมากผู้หญิงก็ชอบเฮ้ย มีแล้ว ไหนดูซิ 200 กว่านะคะ น่าจะไม่ใช่แหวนที่เราทำว่ะ 60 เรามีอีกไหมนี่ไงได้แล้ว 1,184 ได้แค่พันกว่าเองขายไม่หมดด้วยสรุปคุ้มไหมเนี่ยที่มาตั้งโต๊ะขายหน้าบ้าน เฮ้ย แล้วเราได้เลื่อนขั้นแล้วนะคะ เป็นกัปตันได้มาถึง 1,458 Simoleon เราเล่นไปแบบช้ามากๆอ่ะ นี่น่าจะครบรอบ1ปีนะคะ เพราะว่าหิมะตกตอนเราเริ่มมีเงิน 700นะหิมะมันก็ตกเหมือนกัน เลยกะว่าจะมา renovate บ้านนะคะ เดี๋ยวเราย้ายต้นไม้ก่อน คือแม่งแบบย้ายหลายต้นมาก โครงสร้างหลังเดิมมันก็ยังมีความทรงจำดูย้ายไปไว้มุมๆก่อนนะคะ เราก็จะมาเริ่มโครงกัน ซึ่งจริงๆเราไม่ได้มีแบบในใจนะคะ ก็กะว่าเดี๋ยวอันนี้จะเป็นหน้าบ้านใช่ไหม เราขึ้นโครงห้องครัว เสร็จแล้วก็สร้างห้องน้ำไว้ตรงกลาง แล้วก็ห้องนอนทั้งสองคนขนาบข้างแบบนี้ ส่วน wallpaper เนี่ยก็จะเลือกเป็นของภาค Magic Realm นะคะ เป็นหลัก แล้วก็จะเลือกสีที่เราคิดว่าเราจะใช้ก่อน อันนี้ก็น่าจะเบสิกสุดๆแล้วเนาะสีอิฐอะ แล้วด้านในเนี่ยก็จะมีความคุมโทนนะคะ earth tone น้ำตาลขาวนิดนึงใส่ไปทุกห้องเลย จะได้เหมือนกันไง หน้าต่างเนี่ยตอนแรกจะใส่อันเล็กนะคะ แต่มันเล็กจิ๋วเกินอะเราชอบโปร่งๆมากกว่า ใช้บานยาวแบบนี้เลยทุกห้องนะคะ ส่วนพื้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นลาย ของ Magic Realm เหมือนเดิมนะคะ ตอนแรกจะใช้ลายไม้ไว้ก็มีความกระตุกคิดนิดนึง เราเป็นโรคอะไรสร้างบ้านไม่ชอบติดไฟนี่เราก็เริ่มติดไฟให้กับทุกห้องเลยนะคะ นี่ก็จะได้ดูง่ายขึ้น ประตูเนี่ยก็จะเลือกของภาค Magic Realm ออกมาเหมือนเดิมค่ะ เลือกสีที่มันตัดกับห้องน้ำตรงกลางเล็กน้อย เล็กน้อยจริงๆ คือค่อนข้างคล้ายคลึงเลยแหละ ส่วนห้องครัวเนี่ยจะใช้เป็นเฟอร์ตัวเดิมก่อนนะคะ เราคิดว่ามันค่อนข้างจะฟุ่มเฟือยเกินไปถ้าเราเปลี่ยนทั้งหมด ตัวห้องน้ำเองก็เหมือนกันค่ะ ก็จะยกพวกตู้อาบน้ำยกพวกส้วมมาเลย คอมเก่าเนี่ยก็จะเอาไว้ในห้องโกโจนะคะ เพราะว่าน่าจะต้องใช้เยอะ ส่วนด้านล่างนี่เอามาทั้งก้อนเลยค่ะ ก็จะลากมาอย่างนี้เลย แล้วก็คอยเล็งให้ตรงก็พอ ถ้าไม่ตรงก็เลื่อนใหม่ค่ะ 2 ทีก็ได้แล้วเนี่ย พอดีเลย งานยากจะมาอยู่ตรงบันไดอีกทีนะคะ เพราะว่าด้านบนเราก็ไม่ได้สร้างใหญ่มาก พยายามหลบสุดๆแล้วได้ประมาณนี้ แล้วเงินมันเหลือก็เลยว่าจะเอาโต๊ะคอมไว้ในห้องน้องเมย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวซื้อคอมมาให้ด้วยเครื่องหนึ่งคอมดีกว่าโกโจอีก และแล้วเราก็ล้อมรั้วนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ เป็นอัน อย่าลืมถังขยะ แล้วเราก็จะมาเริ่มทำ quest ของ Winterfest กันนะคะ เริ่มจากการแบบทำไปทีละอย่างเลย ก็จะมีบางอย่างที่ทีมเราเนี่ยไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ต้องทำ เหลืออย่างสุดท้ายแล้วก็คือรอ Father Winterface มานะคะ อ๋อ มาพอดีเลยกำลังเดินดุกๆมานะคะ คือเมืองที่เราอยู่ตอนนี้อากาศหนาวมาก เฮ้ย ไม่มีคำสั่ง Ask for present นะคะ มีแต่ Fight for present เฮ้ย ได้หรอ เราซิมเราอะ คือเป็นคนมีอุปนิสัย hothead ไง เฮ้ย สำเร็จจริงด้วย แล้วดูดิแถบแดงเต็มเหนียว แต่อย่าบอกนะว่าโกโจ <laughs> โกโจก็เหมือนกันต้องมา Fight for present นะคะ เอาดิบ้านนี้ใครจะยอมใครไม่มี นี่มันบ้านอะไรกันวะเนี่ย แล้วค่ำคืนก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ Winterfest is over ตอนแรกเรากะจะไม่ให้น้องเมย์ทำ แต่น้องเมย์อ่ะดันทำอุปกรณ์เครื่องประดับอ่ะได้ excellent อ่ะ ทำอันแรกนะเนี่ย หรือว่าเราจะโยกให้น้องเมย์เนี่ยมาทำอันนี้เต็มตัวเลย แต่ระหว่างนั้นก็ยังไม่ลืมนะคะว่าเราเป็นพ่อมดก็ต้องมาคอยร่ำเรียนเวทมนต์นะคะ นอกจากการศึกษาจากตำราแล้วก็การ practice ด้วยตัวเองเนี่ยยังมีการ duel นะคะ เพื่อ ingredient หรือเพื่อความรู้หรือเวทมนต์ใหม่ๆได้ด้วย แต่โกโจของเราแพ้แล้วก็ไม่ยอมรับด้วยนะว่าตัวเองแพ้ก็ยังขอ duel ใหม่อีกรอบนึง แต่พออีกรอบนึงกลายเป็นว่าคนที่เขาไปขอ duel ด้วยเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งกว่านะคะ ก็เลยลอยแล้วก็ตุ๊บไปอีกรอบนึง ที่ซวยไปกว่านั้นคือจากการที่การแพ้การประลองหลายครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้ติดคำสาปมาด้วย คำสาปเนี่ยก็จะติดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ หน้านี้เลยเป็นรูปหมีให้เราเห็นตลอด ตอนนี้น้องเมย์เป็นวัยผู้ใหญ่แล้วนะคะ จากการที่ทำ gemstone ได้ Excellent เนี่ยเราก็เลยให้มาเปิดท้ายขายหน้าบ้านเลย ทำครบวงจรอะตากแสงจันทร์เองขายเอง จนตอนนี้เงินมี 23,000 แล้วนะคะ เราจะมา renovate ห้องด้านล่างต่อกันเลย โดยที่จะใช้ธีมเดียวกับด้านบนนะคะ แล้วก็จะวางของจากภาค Magic Realm ไปก่อน สีไม่ค่อยเข้ากันเลย แต่เราคิดว่าเดี๋ยวมาปรับเอานะคะ นี่สุดท้ายก็ได้ห้องเป็นแบบนี้มา เป็นห้องปรุงยา เราสร้างห้องนี้มาเพราะว่าเราจะปรุงน้ำลบคำสาปนะคะ เพราะว่าโกโจติด curse ไง แต่ก็ยังไม่ได้ค่ะ เราได้อะไรมาก็ไม่รู้ อันสิ่งที่เราต้องการคืออันนี้ค่ะ เราโกโจทำฝักบัวพังแล้วเดินหนีเลย เราก็เลยให้น้องเมย์นะคะ เป็นคนมาใช้เวทมนต์นะคะ ในการซ่อม Repario ตอนนี้เริ่มคิดแล้วว่าน้องเมย์มันเผาเอาประกันบ้านจริงๆ เพราะว่ารอบเนี้ยก็คือเผาเองแล้วก็ดับเองได้เลย เร็วมาก เสกเองด้วย และนี่ก็ยังไม่ใช่ potion ที่เราตามหานะคะ ก็เลยต้องให้ทำต่อไป แล้วเหมือนเกมมันจะรู้ว่าเราแบบอยากได้อะไร มันก็จะไม่ให้สิ่งนั้นกับเราค่ะ น้องเมย์คือขยันหาเงินเข้าบ้านมาก ทั้งขายพืช ขายผลไม้ แล้วก็ยังทำ gemstone เนี่ย คือได้เยอะมากเลยนะเว้ยจากการตาก1ครั้งอะ จะไม่ให้มีเงิน 40,000 กว่าได้ยังไง พอตากเสร็จแล้วก็มาเปิดท้ายขายเองเลย อีกหนึ่ง simoleon นี่คือโกโจเขากำลัง stream เกมอยู่นะคะ และฤดูหิมะตกก็ได้วนมาอีกรอบหนึ่ง น้องเมย์ทำไฟไหม้ส้วมอีกแล้ว แต่รอบนี้เหมือนน้องลืมนะคะว่าจะต้องทำตัวยังไง นอกจากจะไม่ดับไฟรอบนี้แล้ว น้องยังทำการเปลี่ยนชุดแล้วก็วิ่งหนีออกไปด้วย เอ้าอะไรอย่างนี้ใครจะดับอ่ะ โกโจก็ไม่อยู่บ้านอ่ะ ฝักบัวข้างๆคือไหม้ไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะใช้เวทมนต์นะคะในการ Repairio ทั้ง2อย่างนะคะ แต่คิดไปคิดมาเรามีถึง 50,000 กว่าแล้วนะคะ ห้องน้ำเราก็จะมาซอมซ่อไม่ได้ค่ะ รอบนี้เราสร้างเป็นนี่เลย บัลลังก์ส้วม คือไม่แน่ใจด้วยนะว่าจะเข้าไปแบบฉี่ได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ให้คนทดลองเนี่ยโดยน้องเมย์เลย นี่มัน work เราช่วงที่น้องเมย์กำลังสตาร์ทหยาดอยู่คุณพ่อวินเทอร์เฟสมาพอดี แบบนี้เราต้องขอของขวัญด้วยวิธีเดิมนะคะ คือการ fight กันค่ะ แต่คนเปิดคนแรกอะเป็นโกโจเว้ย เฮ้ย แกลืมไปหรือเปล่าวะว่าเขาเป็นคนแก่นะเว้ย แล้วเขาเป็นคนเอาของขวัญมาให้เราไง รอบๆข้างก็คือซิมมุงนะคะ ไม่มีใครห้ามใครเลย ยืนดูอย่างเดียว น้องเมย์เราก็ไม่ได้น้อยหน้าเลย ใส่ทุกกระบวนท่ากับคุณพ่อวินเทอร์เฟส นี่เราจะเอาของขวัญจากเขาจริงปะเนี่ย ทุกคนจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจากในเกมใช่ไหมคะ เราก็คิดว่าแปลกค่ะตอนแรก แต่ว่าไม่ได้สนใจ แต่พอมาดูจริงๆแล้วก็คือโกโจโดนลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาว เฮ้ยเล่นมาตั้งนานคือมนุษย์ต่างดาวไม่มีบทเลยนะคะ มาโผล่เอาตอนนี้ได้ไง แล้วก็หวังว่าจะไม่ท้องกลับมานะ กลับมาแล้วก็รู้ว่าเป็นคนแบบมีเสน่ห์เป็นคนหล่อ แต่กับทุกคนไม่ได้ป่ะ แกต้องเว้นไว้สักคนสองคนแหละ ตอนแรกคิดว่าไม่ท้องเว้ย แต่มาดูเช้าอีกวันนึง <laughs> มันท้องแน่ๆเลยอ่ะ คือมีแบบลูกขวดนมเด็กแล้วท้องก็ดูป่องๆด้วย ไม่น่าจะอ้วนแล้วนะคะ อันนี้แบบท้องจริง แต่คำสาปเราก็ต้องแก้นะคะ ให้มา experiment ต่อ ถึงรอบแรกจะไม่ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเราได้คาถามา2อย่างนะในสมุดเนี่ย นอกจากจะได้ Item Music แล้วเรายังได้ Potion มาอีกอันหนึ่งด้วยค่ะ และมันก็คือสิ่งที่เราตามหาค่ะ พอเราเรียนรู้มันจะได้ Potion Curse Cleansing มาในกระเป๋าด้วย เราก็จะทำการดื่มเลย เราจะเป็นโกโจที่ติดคำสาปไปด้วย แล้วก็ท้องลูกของมนุษย์ต่างดาวไปด้วยไม่ได้ปะ แล้วเราก็หายแล้วนะคะ เย้ พอเราหาย curse เราก็ไม่ได้เล่นครอบครัวนี้นะคะ ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่จะไปทำ quest Cozy Celebration นะคะ พอเรากลับเข้าไปในครอบครัวเพื่อไปเยี่ยมเยียนอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่า
แต่จังหวะนั้นเราต้องหยุดเล่นแล้ว เพราะว่าวันนั้นเราเล่น The Sims มา 2 วันถ้วน แบบไม่ได้หยุดพัก ไม่งั้นเราจะไม่ได้ทำอย่างอื่น แต่เราไม่แน่ใจว่าเราได้ตั้งค่าให้เขาใช้ชีวิตตัวเองต่อได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย น่าจะยังไม่คลอด เพราะว่าถ้าคลอดแล้วมันต้องมีแบบเด็กอะ เด็กในครอบครัว เข้าใจปะ ชาได้เฮียคลอดแล้วลูกมนุษย์ต่างดาว Oh my gosh เนี่ยแต่ว่าเราสามารถ send to home world ได้นะคะ โอ้ยคลอดแล้วว่า ออกเกมไปก่อนไหม เอ้ย เราไปกด save ด้วย โอ้โห